สวัสดีค่ะ Lisa Healing หกสิบหก Channel ที่เต็มไปด้วยพลังงานบวกๆ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ วันนี้ผู้อ่านจะมาทำคลิปแบบ Random นะคะ วันที่ทำคลิปเป็นวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ก็เป็นเลขของ ดี วาย เป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับ Twin Flame ก็เลยอยากจะทำคลิปที่เกี่ยวข้องกับ Twin Flame Journey วันนี้หัวข้อของเราเราจะมาดูว่า Twin Flame ของคุณนะคะ เขามีข้อความอะไร อยากจะสื่อสาร อยากจะส่งถึงคุณในช่วงเวลานี้ ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าเรื่อง Twin Flame เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ถ้าคุณเชื่อก็รับฟังต่อได้นะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังข้อความจาก Twin Flame ของคุณเนี่ย เรามาเช็คเรื่องราวความรักของคุณกับเขากันก่อนนะคะ ว่า Love Story ของพวกคุณเป็นยังไง <coughs> เสียงอาจจะหายๆนะช่วงนี้ Spy Open up your heart Let go อืม They be back โอ้โอเค <coughs> ความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ ดูเป็นความสัมพันธ์ที่เป็น long distance เป็นเดทออนไลน์ คุณอาจจะเจอกันผ่านสื่อออนไลน์ หรือเอ่ออาจจะเจอกันผ่านเพื่อนฝูง ผ่านคนรู้จัก ผ่านหน้าที่การงาน แต่ว่าคุณกับเขามีระยะทางที่ห่างกันแน่นอน เหมือนมีพื้นที่ที่อยู่ไกลกัน บางคนอาจจะอยู่กันคนละจังหวัด บางคนอาจจะอยู่กันคนละประเทศ คุณกับเขาได้มาเจอกันในช่วงที่คุณหรือเขาหรือทั้งคู่นะคะ อาจจะบาดเจ็บทางความรักมา แล้วก็พยายามเยียวยาตัวเอง พยายามที่จะเริ่มต้นใหม่ พลังงานของพวกคุณมันเลยแมทกันนะคะ เหมือนคุณเองก็เจ็บมา เขาเองก็เจ็บมา แล้วก็อยากจะลืมสิ่งเก่าๆ เรื่องราวเก่าๆ อยากจะเริ่มต้นใหม่กับใครบางคน อืม ก็เลยดึงดูดกันมานะคะ ช่วงเวลานั้นเหมือนคุณกับเขาก็เปิดใจให้กันเต็มที่นะ แต่มันเหมือนมีอุปสรรค มีปัญหาอะไรบางอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันไม่ราบรื่นนัก ประเด็นปัญหามันอาจจะเกิดขึ้นจากคนรอบข้างก็ได้ อย่างเช่น เอ่อ เพื่อน พ่อแม่ ครอบครัว ไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์นี้ หรืออุปสรรคเกี่ยวข้องกับระยะทาง ทำให้คุณกับเขาไม่กล้าที่จะไว้ใจกันมาก หรือไม่กล้าที่จะเปิดใจให้กันมาก อืม คุณกับเขาเป็นเดทออนไลน์แน่นอนนะคะ แล้วก็น่าจะเคย จีบจีบกันนั่นแหละ เออ บางคนอาจจะเป็นคนคุยกันมาก่อนนะคะ ที่ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจน บางคนก็เหมือนพัฒนาความสัมพันธ์กัน แต่ว่ามันดันมีจังหวะเวลาอะไรบางอย่าง มีปัญหาเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์มันไม่ได้พัฒนาแบบต่อเนื่อง อืม บางคนอาจจะเจออุปสรรคในเรื่องของหน้าที่การงาน คุณหรือเขาอาจจะจำเป็นจะต้องไปเคลียร์ไปแก้ไขปัญหาเหล่านั้นก่อนก็ได้ เหมือนมาเจอกันนะคะ ชอบกันดึงดูดกัน แต่ก็มีอุปสรรคทำให้คุณกับเขาต้องพลัดพรากจากกัน อืม เพราะอะไร เพราะว่า คู่ของคุณนะคะ อย่างที่เรารู้นะคะว่า Twin Flame เป็นคู่รักทางจิตวิญญาณ เป็นคู่ที่มาเพื่อผลักดันให้ต่างฝ่ายต่างเติบโต เพราะฉะนั้น คุณกับเขามาเจอกัน stage แรกคือการมอบใจให้กัน stage ถัดมาก็คือการที่พวกคุณต้องเรียนรู้ในเรื่องของการปล่อยวาง หรือมีการ transform ตัวเอง คือเปลี่ยนจากสิ่งเก่าๆ ความเชื่อความคิดเก่าๆ แล้วกลายเป็นคนใหม่ เป็นคุณในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นนะคะ เออ อันนี้จะเป็นลักษณะนะ อืม ก็เป็น base พื้นฐานของคู่รัก Twin Flame เลยนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูลักษณะความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ เป็นยังไง ที่ผ่านมานะคะ ความรักของคุณเป็นยังไง อืม Six of Wands ต่างฝ่ายต่างอยากได้กันนะ <laughs> บอกเลยว่าคุณก็เหมือน คาดหวังในตัวเขามากนะคะ ว่าเขาคือคนที่ใช่ เขาคือคนที่คุณอยากลงเอยด้วย ตัวเขาเองก็เช่นกันนะคะ พวกคุณเริ่มต้นจากการมี passion มี แรงดึงดูดถึงกันอย่างมหาศาลนะ เออ เหมือนคุณเองตอนแรกอาจจะไม่ชอบเขาก็ได้ แต่พอได้เรียนรู้ได้พัฒนาความสัมพันธ์ได้พูดคุย มันเหมือนมันค่อยๆซึมลึกลงไปในหัวใจก็ได้อะสำหรับบางกรณี แต่บางคู่เนี่ยเจอกันก็แบบ อืม รักกันหนักมาก อืม ต้องบอกเลยนะคะ <laughs> แบบคลั่งรักก็มีนะคะ อืม แต่ว่ามันมีอุปสรรคมีปัญหาเยอะมากๆนะคะ ระหว่างทางที่พวกคุณเดินกันมา คุณเองอาจจะเป็นคนที่ต้องแบกรับภาระอะไรบางอย่างก็ได้ หรือเขาเองก็เช่นกัน เอ่อ มีเรื่องของการงานเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ที่เป็นอุปสรรค อืม แล้วก็การเงินด้วยนะคะ ตัวคุณเองนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่เก็บตัวมานานก็ได้ เลยเหมือนไม่ค่อยกล้าที่จะเปิดใจสักเท่าไหร่ อาจจะเคยผ่านความผิดหวัง ผ่านความยากลำบากทางความรักมา ก็เลยทำให้เปิดใจยาก ค่อนข้างระมัดระวังตัว อืม มองว่ามันเป็นภาพสะท้อนนะคะ ตัวเขาเองก็เช่นกัน เพราะฉะนั้นเหมือนคนที่อยากจะมีความรัก แต่ก็กลัวเจ็บมาเจอกันนะคะ ลักษณะเป็นอย่างนั้นนะ แต่คุณกับเขามาเจอกันในในวันที่เหมือนผ่านศึกมาหนักมากนะคะ เออ พยายามเยียวยาตัวเอง พยายามโฟกัสที่ตัวเอง อืม Temperance พลังงานของพวกคุณมันเชื่อมโยงกันตลอดเวลานะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ไกลกันแต่คุณทั้งคู่จะนึกถึงแล้วก็คิดถึงกันตลอดนะคะ เออ แล้วคู่นี้นะก็บอกเลยว่าน่าจะเป็นเดทออนไลน์นะคะ บางคู่บางคนเนี่ยอาจจะคุยกันแค่ทางออนไลน์ยังไม่ได้เจอตัวจริงก็ได้นะ สำหรับบางคู่นะคะ อืม แล้วก็ความสัมพันธ์นี้นะคะ มองว่ามันมีการวนกลับไปวนกลับมา move on กันเป็นวงกลมหลายรอบนะ เออ เดี๋ยวคุณก็กลับไปในความสัมพันธ์ เดี๋ยวเขาก็กลับเข้ามาในความสัมพันธ์ เออ มันจะวนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ในช่วงแรกๆเนาะ เออ เหมือนความสัมพันธ์มันไม่ราบรื่นสักเท่าไหร่ The Magician อืม คุณกับเขาเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ เอ่อ ชอบในเรื่องของจิตวิญญาณ คืออาจจะสนใจในเรื่องนี้เป็นพิเศษก็ได้ หรือความสัมพันธ์นี้นะคะ มันทำให้คุณ อืม เข้าสู่การพัฒนาจิตวิญญาณของคุณ เออ ตัวเขาเองเขาก็มาผลักดันให้คุณเข้าสู่เส้นทางที่ใช่ ตัวคุณเองก็ไปผลักดันเขาเช่นกันนะคะ เหมือนคุณทั้งคู่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหลังจากที่ได้เจอกัน อืม มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เหมือนกับว่าคุณกล้าที่จะเป็นตัวเองมากขึ้นหลังจากที่เจอเขานะ เหมือนเขามากระตุ้นอะไรบางอย่างในตัวคุณ ให้คุณกล้าเปิดเผยตัวตน กล้ายอมรับตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง และอย่างที่บอกนะคะว่า Twin Flame มันคือภาพสะท้อน ตัวคุณเองก็ทำกับเขาอย่างนั้นเช่นกัน คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง อย่างเช่น เอ่อ วิถีชีวิต แนวคิดอะไรบางอย่างในบางเรื่องก็ได้ อืม เขามาทำให้คุณได้ค้นพบตัวตนที่แท้จริง อาจจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานอาชีพของคุณก็ได้นะคะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะทำงานอย่างหนึ่งที่เหมือนกับอ่ะเรียนจบมาก็ทำทำไปอะไรเงี้ย แต่พอได้เจอคนนี้มันเหมือนมันมีการเปลี่ยนแปลง เหมือนเขามาช่วยเปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนแนวคิดอะไรของคุณบางอย่าง หรือ เอ่อ การที่คุณเจอกันแล้วมีความเสียใจเกิดขึ้น ความโศกเศร้าเสียใจนั้นมันผลักดันให้คุณได้เข้าสู่เส้นทางที่ใช่ ได้ค้นพบงานที่ใช่ของตัวเองก็ได้นะคะ อืม The Hermit มาเนี่ย เอ่อ คุณทั้งคู่นะคะ ต่างฝ่ายต่างก็ผลักดันให้แต่ละฝ่ายเนี่ย เข้าสู่เส้นทางที่ใช่ของตัวเองจริงๆ ได้ค้นพบตัวตนที่แท้จริง หลังจากที่คุณเจอเขา คุณจะเริ่มที่จะกลับมาโฟกัส กลับมาสนใจที่ตัวเองมากขึ้น อืม อาจจะคุยกับตัวเองมากขึ้นนะคะ หรือไม่ก็ใช้เวลากับตัวเองมากขึ้น ทำให้คุณเข้าใจตัวตนของคุณ เข้าใจความต้องการที่แท้จริงภายในของคุณ เออ เนี่ยคือจุดประสงค์หลักของ Twin Flame นะคะ คือมาเพื่อ ทำให้อีกฝ่ายเติบโต อืม อันนี้ก็เป็นลักษณะเรื่องราวความรักของพวกคุณนะคะ ถ้าใช่ก็มาต่อกันเลย มาดูที่ข้อความนะคะ ว่า Twin Flame ของคุณเขามีข้อความอะไรอยากสื่อสารถึงคุณในช่วงเวลานี้ โอ้ Six of Wands <laughs> เขาอยากได้คุณ เขาบอกนะคะ เออ ไม่ว่าตอนนี้จะนิ่งจะเงียบกันยังไงนะคะ บอกเลยว่าในวันที่เขากลายเป็นเขาในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดแล้ว เอ่อ เขาอาจจะรอการประสบความสำเร็จทางอาชีพการงานของเขาก็ได้ หรือรอสร้างความมั่นคงในชีวิตของเขาก็ได้ แต่เมื่อวันนั้นสำเร็จ เมื่อวันนั้นมาถึง เขาจะกลับมาหาคุณแน่นอนนะคะ เพราะจริงๆแล้วคุณคือเป้าหมายหลักในชีวิตเขา คุณคือคนที่เขาอยากได้นะคะ นี่ Knight of Cups เดี๋ยวมาแน่นอนนะคะ อาจเป็นไปได้ว่าอุปสรรคอย่างหนึ่งนะคะที่ทำให้คุณพลัดพรากจากกันก็คือ การที่คุณกับเขาต้องกลับไปโฟกัสในเรื่องของอาชีพการงาน ตัวตนที่แท้จริงของตัวเองก่อน และวันหนึ่งวันที่คุณและเขาเติบโตบนเส้นทางของตัวเอง ผ่านบทเรียนนะคะ ผ่านบททดสอบ แล้วก็ได้เป็นตัวตน ได้เป็นตัวคุณและเขาในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเองแล้ว วันนั้นนะคะ ความรักนี้จะถูกดึงดูดให้กลับเข้ามาหากัน มองว่า Twin Flame ของคุณนะ เขารอที่จะทำอะไรบางอย่างในชีวิตให้สำเร็จก่อน เมื่อสิ่งนั้นสำเร็จ เขาจะกลับมาขอความรักจากคุณนะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณและเขาไม่ได้สื่อสาร ไม่ได้ติดต่อกันเลย อืม เขาดูเป็นห่วงคุณนะ เออ เหมือนแบบการที่คุณกับเขาเงียบหายไปเนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สึกอะไรนะคะ ถึงแม้จะไม่ได้พูดอะไรออกไป แต่คุณก็ยังเป็นคนสำคัญในใจเขาอยู่นะ อืม จริงๆเขาอยากพูดคุยกับคุณมากนะคะ เออ พยายาม เหมือนเขาเองอะพยายามกดอารมณ์ตัวเอง ไม่ให้คิดถึง ไม่ให้สื่อสารกับคุณ แต่ลึกๆในใจแล้วเนี่ย ถ้าเป็นไปได้เขาอยากจะพุ่งตัวมาหาคุณด้วยซ้ำนะคะ อืม แล้วมองว่าในวันที่เขาประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างในชีวิต หรือทำเป้าหมายที่เขาตั้งเอาไว้สำเร็จเนี่ย เขาจะรีบพุ่งตัวเข้ามาหาคุณเลย เหมือนเขาอยากให้คุณรอเขาหน่อยนะคะ อืม Eight of Wands นะคะ เนี่ย เขาอยากพูดคุยกับคุณมากนะจริงๆ ตอนนี้เขาอาจจะอยู่ไกลจากคุณก็ได้นะคะ บางคนอาจจะอยู่ต่างประเทศก็ได้ บางคน เอ่อ คุณกับเขาเนี่ยมีพื้นที่ที่ห่างไกลกันมากๆ ถ้าเขาทำได้อะ อย่างที่บอกว่าเขาอยากพุ่งตัวมาหาคุณด้วยซ้ำ แล้วก็ดูเขาอยากจะติดต่อสื่อสารนะคะ เหมือนเขารอวันเวลาที่จะได้กลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่ง อืม รออะไรบางอย่างจบสิ้นเพื่อที่เขาจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ เพื่อที่เขาจะได้ออกเดินทางมาตามหาหัวใจเขา ถ้าคุณสงสัยว่าตอนนี้เขามีใครไหมบอกเลยว่าไม่นะคะ เนี่ยเขาบอกว่าเขาตัวคนเดียวนะคะ อืม ตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่รักอิสระมากๆนะคะ แต่ว่าถ้าชีวิตเขาไม่มีคุณเนี่ยดูเหมือนเขาก็อยู่ไม่ได้นะ อยากมีคู่มากกว่านะคะ แล้วก็เขาเสียใจนะคะกับสิ่งที่เขาได้เคยทำอะไรไว้กับคุณ อาจจะเคยพูดจาไม่ดี อาจจะเคยทอดทิ้งคุณ ไม่สนใจใยดีคุณ เขารู้สึกผิด รู้สึกเสียใจกับสิ่งนั้นมากๆ เขาอยากจะอธิบาย เขาอยากจะเหมือนสื่อสารกับคุณมากๆนะคะ อยากจะขอโทษนะ เดี๋ยวมาดู การ์ดข้อความกันบ้าง Twin flame ของคุณเขาอยากบอกอะไรคุณนะคะ It's you it's always you <laughs> คุณเท่านั้นนะคะ คุณและคุณเท่านั้น เขามีคนคนเดียวอะ่ะ แล้วก็ อืม เขาบอกว่ามีสองช่วงเวลาเท่านั้นนะคะ ที่เขาต้องการคุณก็คือตอนนี้และตลอดไป โอ้ ดูเป็น สายโรแมนติกเหมือนกันนะ อืม เขาบอกว่าถึงแม้เขาจะอยู่ไกลแต่เขาไม่เคยจากไปไหนนะคะ อ่ะ พวกคุณอยู่ไกลกันจริงๆ <coughs> อืม คนคนนี้เป็นคนปากหนักนะ เขาบอกว่า มันยากมากอะที่เขาจะเอ่ยคำว่ารักกับคุณนะคะ เออ ดูเป็นคนขี้อายหรือไม่ก็เป็นคนที่แบบแสดงออกทางความรู้สึกไม่ค่อยเก่ง อ่ะ เขาเหมือนอยากให้คุณเข้าใจเขานะว่าการที่เขาไม่ได้บอกรักหรือการที่เขาแสดงออกทางความรักไม่เก่งไม่เป็นเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้รักคุณนะคะ เออ อันนี้ <laughs> คือสิ่งที่เขาอยากจะแบบเหมือนแก้ตัวนะ เหมือนพูดแก้ตัวเหมือนกันนะ เออ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่แบบแสดงออกทางความรู้สึกไม่ค่อยเก่งนะคะ อืม โอเค เขารู้สึกว่าเหมือนเขาได้ สูญเสียอะไรบางอย่างในชีวิตไปแล้ว ณ เวลานี้เหมือนเขานั่งคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา นั่งคิดถึงความทรงจำเก่าๆที่มีระหว่างคุณ อ่ะ ถ้าพวกคุณมีเมสเสจที่พูดคุยกันเนี่ย เขาก็นั่งมองเมสเสจเก่าๆที่เคยพูดคุยกับคุณอยู่นะคะ ดูเสียใจมากนะคะ อ่า แล้วก็ <coughs> สิ่งหนึ่งนะคะที่ก่อนหน้านี้ที่เขาไม่ติดต่อมาหาคุณ หรือที่เขานิ่งเงียบไป มันมาจากอีโก้เขา คนคนนี้ดูเป็นคนดื้อนะ แล้วก็อีโก้สูงด้วยนะคะ เออ เหมือนก็ไม่ยอมอ่ะ คุณเงียบเขาเงียบอะไรประมาณนี้นะคะ อืม แล้วเขารู้แหละว่าการที่เขาถืออีโก้ไว้อย่างนั้นน่ะ มันทำให้เขาต้อง เสียใจในความสัมพันธ์นี้ อืม เหมือนทำพลาดไปนะคะ อืม แล้วก็เขาหวังนะคะว่าคุณจะให้อภัยเขา เขาหวังว่าคุณจะให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดูเขาอยากใกล้ชิดคุณมากๆนะ อยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์มากๆ อืม เอ่อ แต่ตอนนี้เหมือนเขาสัมผัสพลังงานคุณไม่ได้นะคะ มันเหมือนกับเขารู้สึกว่าคุณได้เดินจากเขาไปแล้ว คุณอาจจะไม่สนใจใยดีเขา ไม่ส่องเขา ไม่พยายามรับรู้เรื่องราวของเขาก็ได้นะคะ พลังงานของคุณตอนนี้มันเหมือนกับคุณตัดเขาไปแล้ว อันนี้คือสิ่งที่เขาสัมผัสได้นะคะ คุณไม่แคร์เขาเลย อืม โอเค เอ่อ เขาน่าจะมีอะไรบางอย่างที่ ที่ทำตัวไม่น่ารักกับคุณมาก่อนน่ะ เออ อาจจะไม่ได้พูดความจริงอะไรบางอย่าง หรืออาจจะแสดงออกอะไรบางอย่างที่มันไม่ตรงกับใจนะคะ อืม ตอนนี้เขาเสียใจในสิ่งที่เขาได้เคยทำกับคุณมากๆ เสียใจกับสิ่งที่เขาทำในอดีตนะคะ เออ มันเต็มไปด้วยความเสียใจนะเนี่ย <chuckles> อืม ตอนนี้เขาพยายามกลับมารักตัวเอง กลับมา กลับมาฮีลใจตัวเองอยู่นะคะ คนคนนี้อาจจะเคยผ่านความผิดหวังในเรื่องของความรักมาก่อน มันเลยทำให้เขาเหมือนหวาดกลัวความรักนะคะ อืม ในวันที่คุณกับเขาเข้าสู่ความสัมพันธ์กันเนี่ย คนคนนี้อาจจะเดินหน้าสองก้าวถอยหลังสามก้าวก็ได้ ลักษณะความสัมพันธ์มันจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่าตัวเขาเองเขาก็ยังฮีลใจไม่สำเร็จ อาจจะเคยผ่านความผิดหวังในเรื่องของความรักมาเยอะมากๆ หนักมากๆ ก็เลยไว้ใจคนยาก พอมาเจอคุณเหมือนเขามีความรู้สึกกับคุณมากๆ แต่ด้วยบาดแผลในใจที่เขาเคยเผชิญมา มันยังไม่ได้หายดี มันเลยทำให้เขารู้สึกกลัว เหมือนเจ้าสาวที่กลัวฝนนะคะ ถึงแม้จะรู้สึกดีกับคนคนนึงมากๆ แต่ก็กลัวที่ตัวเองจะต้องเจ็บอีกครั้งด้วยนะคะ อืม อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากอธิบายกับคุณนะ การที่เขาหนีไป อ่า บางคนอาจจะหนีไป นิ่งเงียบไปนะคะ ไม่ได้แปลว่าเขาไม่ได้รัก ไม่ได้คิดถึงคุณ แต่ที่เขาไม่ได้ติดต่อ ไม่ได้สื่อสารกับคุณ ส่วนหนึ่งมันมาจากอีโก้ จาก อืม ความแบบอยากเอาชนะบ้าง หรือความแบบไม่อยากเสียหน้าบ้าง อะไรใดๆเหล่านั้นนะคะ เออ ซึ่งเขารับรู้แล้วว่าตอนเนี้ยสิ่งสิ่งนั้นมันคือความผิดพลาดของเขา เขารู้ว่าเขาทำให้คุณเสียใจ แล้วก็เขาอยากให้คุณให้อภัยเขา ตัวเขาเองไม่ได้มีใครนะคะ มีแค่คุณในใจคนเดียว ถึงแม้เขาจะอยู่ไกลจากคุณ แต่หัวใจเขาไม่ได้ห่างไปเลยนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือข้อความจาก Twin flame ของคุณที่เขาอยากส่งถึงคุณในตอนนี้นะคะ โอเค ก็ครบถ้วนแล้วนะคะสำหรับข้อความต่างๆ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ติดตามช่องนี้ support ช่องนี้นะคะ